สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoTae Channel วันนี้เราอยู่ในเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงหรือว่า Yulgang PC นั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็จะพามารับกิจกรรมนะครับผมที่จำเป็นต้องรับ ในรอบอัปเดต patch วันที่ 4 ธันวาเนาะว่ามีอะไรบ้างที่เราจำเป็นต้องรับจำเป็นต้องทำเนาะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผม ใครที่กำลังมองหา ร้าน shop ราคาถูกสะดวกปลอดภัยนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ร้าน XLMall นั่นเองนะครับผม วันนี้ shop 30 เปอร์นะครับผมวันนี้เป็นวันที่ 26 กันยาเนาะป้าย shop มีขึ้นมีลงตลอดนะครับผมสามารถทักถามแม่ค้าได้เลยนะครับผมลิงก์ก็ข้างใต้เลยนะครับผมฝากด้วยนะ XLMall นะครับผมสะดวกปลอดภัยทุก Server นะครับผมก็อันแรกเลยนะครับผมก็มี กิจคุมนะครับผมกิจคุมที่อยู่มาตั้งแต่ รอบฉลองครบปีที่ 20 เนาะสำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จก็ยังทำได้อยู่เพราะว่ากิจนี้หมดวันที่ 11 ธันวานะครับผมแล้วก็กิจต่อมาก็จะเป็นกิจ ถ่ายรูป print screen นะครับผมถ่ายรูป print screen กับ ต้นคริสต์มาสนะครับผม นี่ก็กด print screen ที่คีย์บอร์ดไปเลยนะครับปึ๊บ นี่พอกดปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ buff ตัวนี้ครับ EXP แล้วก็พิชิต นะครับอย่างละ 50 เปอร์แล้วก็ พลังโจมตี monster ขนาดใหญ่แล้วก็ป้องกันอย่างละ 50 นะครับผม แล้วก็อันต่อมาอันนี้ก็ยังเป็นกิจเดิมที่อยู่รอบก่อนแล้วนะครับก็คือ buff 20 ปี buff แม่นางจินนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือ buff ตัวนี้เนาะ พลังครบรอบ 20 ปีนะครับผมถ้าใครที่ทำครบ 20 แล้วก็จะได้โจมตีป้องกันอย่างละ 200 เนาะแล้วก็ค่าประสบการณ์ 200 เปอร์นะครับผมใช้ได้ 1 วันเนาะ ก็มารับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม ปีที่ 20 อันน่ายินดี quest นี้นะครับ ส่วน quest ต่อมาอันต่อมาดิกิจต่อมานะครับผมไม่ใช่ quest กิจต่อมาก็คือเช็คชื่อนะครับผมเช็คชื่อเช็คอินรายวันนั่นแหละนะครับผม ก็มีรอบใหม่มาต่อเนาะของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับผมก็สามารถมาหาที่พ่อค้าลึกลับแล้วก็เช็คชื่อนะครับผม ก็จะรีตอนเที่ยงคืนนะครับผมก็มาเช็คต่อได้เลยนะครับ ส่วนอีกกิจนึงนะครับผมเป็นกิจ พยัคฆ์ข้างพิชิตคำรามนะครับผมก็ อันนี้ก็เข้ามาต่อจากหมูทองเนาะที่หมูทองหมดไปนะครับก็มีพยัคฆ์ข้างเข้ามาต่อเลย ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผมเหมือนรอบที่ผ่านๆมานะก็ มารับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม ถ้ามียันโยก็จะได้เพิ่มวันละ2 ล้าน 5เนาะเพราะว่าทำแบบ ธรรมดาคุณก็จะได้ 600,000 500,000ป่ะ ถ้าทำแบบเสียตังค์คุณก็จะได้อีก2 ล้านนะครับผมก็เป็น2 ล้าน 5ต่อวันเนาะสำหรับถ้าทำเป็นสายฟรีเลยนะครับผมก็จะได้แค่ 100,000เนาะถ้าทำแบบเสียเงินก็ได้เพิ่มมาเป็น 500,000นะครับผม ใช่หรือเปล่านะ จำไม่ได้เหมือนกันนะไม่ได้เข้าไปดูในเว็บนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจพยัคฆ์ข้างเนาะ ส่วนใคร ที่ยังขาดพิชิตก็อย่าลืมไปทำกันด้วยก็กดยันโยไปเลยนะครับผม ส่วนผมนี่ก็ไม่ต้องเร่งเท่าไหร่พิชิตนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมกิจต่อมานะครับผมกิจต่อมากิจนี้เป็นกิจสุดท้ายนะครับเอามาไว้สุดท้ายเลยเพราะว่ามันยาวมากนะครับ ก็เป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมก็มารับที่ซอนอูมาตามหาอักษรคริสต์มาสให้ซอนอูนะครับผม ก็รับเสร็จปุ๊บก็ไปตีมอนตามช่วงเลเวลของเรานะก็จะ drop อักษรต่างๆมานะครับผม พอ drop อักษรต่างๆมาแล้วเนี่ยนะครับผม ก็เอามาส่งที่ซอนอูนี่แหละนะครับผม เอามาส่งที่ซอนอูพอได้ครบ20ชิ้นนะ พอไปตีมอนได้ครบ20ชิ้นมาส่งที่ซอนอูนะครับผมทีนี้ซอนอูก็จะให้ถุงเท้านะครับผม ก็จะให้ถุงเท้ามานะหลังจากส่ง quest เสร็จแล้วนะรอบแรกนะรับปุ๊บไปตีมอนตีครบ20แล้วก็มาส่งซอนอูซอนอูก็จะให้ถุงเท้ามา2อันนะครับผม แล้วก็2อันในที่นี้นะครับผมมี3 NPC ในการที่เราจะไปส่งแล้วได้ของรางวัลนะครับผม NPC ตัวแรกจะอยู่เมืองฮอนบันนะครับ ก็คือเจ๊เจียวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ก็คือเจ๊เจียวตรงนี้ เจ๊เจียวเนี่ยนะครับผม จะได้เป็นการสุ่มเงินนะครับผมจะได้เป็นการสุ่มเงิน เจ๊เจียวเริ่มที่เจ๊เจียวก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าเจ๊เจียวอยู่ที่ เมืองฮอนบันใกล้ๆเนาะนี่นะครับผม เจ๊เจียวนะครับก็คือกดเข้าไปแล้วก็จะเป็น quest นี่ครับผมอันนี้แค่ถุงเท้าเท่านั้น quest ที่3นะครับผมก็จะใช้ถุงเท้าทั้งหมด1ชิ้นนะครับผมเอามามอบให้เจ๊เจียวรับแล้วก็ส่ง ก็จะได้เงิน สุ่มนะแบบสุ่มนะครับผมตั้งแต่ 50,000 ถึง 100M นะครับผม 50,000 ถึง 100M นะครับ ทีนี้นะครับผม NPC ตัวนึงนี่ต้องไปวังเย็นเลยนะครับผมต้องไปวังเย็นเลย เดี๋ยวผมขอวิ่งไปวังเย็นสักแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับผมเราก็มาถึงวังเย็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ซื้อยันไว้เลยซื้อยันวังเย็นไปด้วยนะครับผมหลังจากนี้เราต้องมาบ่อยนะวังเย็นซื้อไว้สัก30ไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้มาวังเย็นปุ๊บเนี่ยให้เราไปหาผู้เฒ่า เสือย่าผู้เฒ่าเสือย่าอยู่ตรงไหนวะ ผู้เฒ่าเสือย่า นี่ตัวนี้นะครับผม ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับตรงนี้ของแมปเลยตรง มาตรงที่อาวุธนะครับผมก็คือคนนี้เลย ผู้เฒ่าเสือย่านะครับผมก็จะเป็น quest ชื่อว่าแค่ถุงเท้าเท่านั้น อันที่1นะครับผม ก็ผู้เฒ่าเสือย่าเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ถุงเท้า1ชิ้นเหมือนกันเอามามอบให้ผู้เฒ่าเสือย่าก็จะได้รับค่าประสบการณ์ตามระดับของตัวละครของเรานะครับผม ก็ตามระดับเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะแล้วแต่เวลใครเวลมันเนาะ ก็จะได้เป็น EXP นั่นเองนะครับผม EXP ตามระดับของเลเวลนะครับ ส่วน อีกคนนึงนะครับผมโอ้โหอยู่สุด map เลยนะครับ อยู่สุดแมปเลย โอเคนะครับผมเราก็ได้มาถึง NPC ตัวสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือ NPC อินซื่อทหารวังเย็นนะครับผมหรือว่าทางเข้าดันวังเย็นนี่แหละนะครับ ทางเข้าดันวังเย็นนี่แหละ ก็ NPC ตัวนี้นะครับผมก็จะ quest ก็เหมือนกันเลยแค่ถุงเท้าเท่านั้นอันที่2นะครับผมแค่ถุงเท้าเท่านั้นอันที่2 NPC ตัวนี้ก็ใช้1ชิ้นเหมือนกันนะครับผมมามอบให้แล้วก็จะสุ่มความดีตั้งแต่100ถึง 10,000 นะครับผม100ถึง 10,000 โอเคก็ประมาณนี้เลยคลิปนี้นะครับผมมี3 NPC ให้เราเลือกส่งนะสำหรับกิจกรรมอันนี้นะครับ3 NPC 1ก็คือผู้เฒ่าเสือย่า2อินซื่อทหารวังเย็น3เจ๊เจียวนะครับผมทีนี้ เราก็ต้องไปดูของรางวัลว่าเราจะแลกอะไรเนาะเพราะว่า1วันเราจะได้แค่2ถุงเท้า2ถุงเท้าเนี่ยมันไม่ครบเนาะมันไม่ครบที่จะส่งทั้ง3 NPC นะครับผมเราก็ต้องไปเลือกว่า เราอยากได้ EP เราก็ไปหาผู้เฒ่าเสือย่าถ้าเราอยากได้ดีก็มาหาอินซื่อ หรือถ้าเราอยากได้เงินก็ไปแลกกับเจ๊เจียวนะครับผมแต่ว่ามันต้องเลือก2คนเท่านั้นนะครับผมถ้าผมแนะนำนะผมก็จะแนะนำ ถ้าใคร ที่ต้องการเวลก็ไปแลกกับผู้เฒ่าเสือย่ามาแล้วก็มาแลกกับอินซื่อเป็นดี กับEP เนาะยังไงดียังไงทุกคนต้องแลกอยู่แล้วแหละนะครับผม ไม่น่ามีใครไม่แลกนะดี <laughs> นะครับผมก็มาแลกตรงนี้ดีแล้วก็ไปแลกกับ สำหรับใครต้องการ EP ก็ไปแลกกับผู้เฒ่าเสือย่าประมาณนี้ อินซื่อกับเสือย่าแต่ถ้าใครที่ไม่ต้องการ EP ก็อินซื่อกับเจ๊เจียวแค่นี้เองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็หมดละ สำหรับกิจกรรมในรอบนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับท้ายคลิปนี้ถ้าผมพูดหรือให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ